สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบในไก่สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมอ่ากรงไก่และคอนโดบ้านบังลิกนะครับผมเพจกรงไก่และคอนโดบ้านบังลิกนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเพจไก่สวยงามก็จะเป็นไก่แจ้บ้านบังลิกนั่นเองนะครับผม ทำการรีวิวกรงนะครับผมอ่านะตอนนี้ นะมีก็มีอยู่สองรุ่นนะครับผมจริงๆเนี่ยนะบางมีประมาณเกือบยี่สิบรุ่นเลยนะครับผมแต่ว่าแจกแจง by detail นะฮะ ตอนนี้มีแค่สองนะครับของมันหมดนะก็เหลือเพียงเท่านี้ นะครับผมก็รีวิวก็สดๆเลยทีเดียวนะครับแต่บางก็จะแนะนำสองรุ่นนี้นะครับผม นะครับตัวบนก่อนนะตัวบนตัวบนก็จะเป็นรุ่นของ บี แอล หกสิบ เอ นะครับผมขีดหนึ่งนะครับ บี แอล หกสิบ เอ นะครับขีดหนึ่งนะครับผมส่วนตัวล่างนะครับก็จะเป็น บี แอล หกสิบ บี ขีดหนึ่งนะครับผมความแตกต่างก็คือจะมีขานะครับถ้าเป็นตัว B นะครับจะมีขานะครับตัว A ก็จะไม่มีขานะครับเป็นตัวซ้อนบนนะครับผมส่วนออปชันนะครับผม ฟังก์ชันการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันนะครับออปชันก็จะมีพวกตะแกรงเนี่ยถอดได้นะครับผมเนี่ยถอดนะครับถอดออกเลยนะ ก็ทำความสะอาดข้างล่างหนังสือพิมพ์รอนด้านล่างนะครับผมหรือนี่นะครับลิ้นชักก็ถอดหลุดออกมาได้เลยนะครับ อ่านะครับก็รุ่นนี้เพียงแค่ทางลูกค้านะครับติดตั้งไฟโอ้จะมืดหน่อย <laughs> เพราะบางไม่ได้ติดไฟ นะครับผมมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผม อาการแหมเขาเรียกว่าคุณคุณภาพนะครับคุณภาพนี่เนียบกันเลยทีเดียว นะครับผมมีตัวป๊อกแป๊ก <laughs> นะฮะก็จะเป็นนี่นี่นี่เหล็กดูดนะครับโอเคนะครับผมสำหรับกุ๊กไก่และคอนโดบางเล็กก็ขอบคุณมากนะครับที่เบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับผมศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับร้านอยู่ที่ลำลูกกานะครับลำลูกกาปทุมธานีนะครับโอเคนะครับ let's go บ๊ายบาย